LINE Dev Summary Q สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ LINE API มีอะไรออกใหม่บ้าง ไปดูกันเลย เริ่มที่ Messaging API กับ Text Message v สอง Message รูปแบบใหม่ที่คุณสามารถที่จะส่งผ่าน Messaging API ได้ โดยความพิเศษของ Text Message v สอง เนี่ยเราสามารถที่จะ mention user ที่อยู่ในกลุ่มได้ เราสามารถที่จะแนบ emoji ไปกับข้อความ text ได้ และที่สำคัญเราก็ยังสามารถที่จะ mention ทุกคนในห้องแชทผ่าน text ได้แล้วครับ ฟีเจอร์ถัดมาครับกับ User Mention Chatbot ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราจะเรียกแชทบอทที่อยู่ในห้องแชทให้ตื่นขึ้นมาทำงานเนี่ยเราก็คงต้องเขียนโปรแกรมในการที่จะ detect ชื่อแชทบอทไป ตัวอย่างเช่น ขุนทองอย่างเงี้ยนะครับ แต่บางครั้งครับ ชื่อบางชื่อเนี่ยมันก็ไปทับซ้อนกับบางประโยคได้ทำให้เราเนี่ยจะเรียกแชทบอทขึ้นมาทำงานโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ แต่จากนี้ครับในห้องแชทเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์ at sign แล้วก็เรียกชื่อแชทบอทได้โดยตรงเลยนะครับ โดย webhook ของพวกเราเมื่อมีการเรียกแชทบอทเนี่ยจะได้รับสัญญาณด้วย แล้วเราก็สามารถที่จะให้ bot สามารถทำงานต่อไปจากนั้นจากคำที่ user เรียกออกมาได้ เพราะฉะนั้นคราวนี้เรียก bot ได้แบบเป๊ะๆแน่นอน LINE เพิ่ม LINE Emoji ชุดใหม่ที่ให้ใช้กับ Messaging API มาแล้วเพียบเลยนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะระบุ Product ไอ ดี แล้วก็ Emoji ไอ ดี ไปกับ Text Message ทั้งแบบที่เป็น v สอง และ Text Message เวอร์ชันแรกนะครับ ให้สามารถส่งข้อความพร้อมกับ Emoji น่ารักน่ารักได้ บอกได้เลยว่าชุดใหม่ Emoji น่ารักเพียบไปใช้กันครับ ไปดู LIFF App กันบ้างครับ กับฟีเจอร์ใหม่ที่มาใน LIFF SDK เวอร์ชัน สองจุดสองห้าจุดหนึ่ง ครับ เวอร์ชันนี้นะครับ ยู อาร์ แอล ที่เราได้จากการแชร์ผ่าน LIFF App ไม่ว่าจะผ่านเมนูของการแชร์นะครับ หรือผ่านการเขียนโค้ดฟังก์ชันที่ชื่อว่า create ยู อาร์ แอล by นะครับ ยู อาร์ แอล ที่ได้จะเป็นการเข้ารหัสนะครับ อาร์ เอฟ ซี สามเก้าแปดหก ซึ่งเป็นมาตรฐานนะครับที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย ดังนั้น ยู อาร์ แอล ที่ได้เมื่อเปิดใช้งานนะครับ ใครได้แล้วเปิดใช้งานเนี่ยก็จะเป็นการเปิด LIFF App ได้อย่างถูกต้องครับ และ Update สุดท้ายนะครับก็คือ LIFF CLI นะครับ Command Line Interface นะครับที่ช่วยให้นักพัฒนาสามารถที่จะบริหารจัดการ LIFF App นะครับผ่านตัว Command Line ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ Create Update List Delete โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสามารถที่จะ run LIFF App นะครับอยู่ใน local ได้นะครับ โดย tool ตัวนี้นะครับจะทำการ provision นะครับตัว local host ของเราเนี่ยแหละให้เป็นแบบพอร์ต เอช ที ที พี เอส นะครับแล้วก็ไปผูกกับตัว LIFF App ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า tool ตัวนี้ผมใช้มากแล้วก็ใช้ทุกวันเลยชอบมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้อง mock user profile เองและ user profile เราสามารถที่จะ get นะครับจากการ login ได้แบบ dynamically เลยสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็กำลังจะเข้ามานะครับ ผมขอให้นักพัฒนา LINE นะครับในประเทศไทยทุกคนนะครับมีความสุขนะครับ โดยเฉพาะกับการพัฒนาโค้ดนะครับ ให้มีบั๊กน้อยๆ ระบบทำงานลื่นไหลนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ปีหน้าครับ Merry Christmas Happy New Year บ๊ายบาย.